ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เอาล่ะตอนนี้น้องศิษย์อยู่กับเราในสายเรียบร้อยสวัสดีครับน้องศิษย์
สวัสดีครับพี่ปองครับขอบคุณครับ
มาที่เรื่องหลอนของเราที่บอกว่าเป็นการหลอนเมื่อกลับเข้าบ้านประสบการณ์ที่ย้อนไปสัก10
ครับ ครับ
ปีที่กรุงเทพนี่แหละนะฮะกรุงเทพอะแต่อยู่แถวแถวไหนอะครับศิษย์
ครับ อยู่ฝั่งธนครับอยู่ฝั่งธนแถวประชาอุทิศหรือสุขสวัสดิ์ก็เลยแยกพระประแดงไปหน่อย
ครับ อืม
ครับใช่ครับ
อ้าว ถ้างั้นลองย้อนไปเมื่อ10 ปีสิฮะว่าไอเหตุการณ์ที่ว่าตรงเนี้ยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์นะครับ
ครับ จริงๆจริงๆขออนุญาตเท้าความว่า
ครับ
เกิดมาตั้งแต่จำความได้จนณปัจจุบันนะตอนนี้ผม46แล้ว
อืม ครับ อืม
นะครับก็ยังมีความรู้สึกอยู่
ครับ
เหมือนเดิมนะครับก็คือ
อืม
บ้านหลังนี้เป็นบ้านตั้งแต่ผมเกิดเลยครับแล้วก็เป็น
ครับ
เท้าความว่า ต้นตระกูลเลยครับต้นตระกูลก็เป็นแผนภูมิต้นไม้ซึ่ง
อืม
ยาวนานมาก
ครับ
นะก็เลยที่ตรงนี้ถ้า ว่ากันด้วยเรื่องบ้านก็เป็นที่ตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาว่ากันว่า
อืม
ประชาชนคนไหนอยากได้บ้านก็ไปถางหญ้าเอาเอง
ครับ อืม
มันเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับก็คืออาจจะไอ้เรื่องการซื้อเรื่องการขายผมไม่แน่ใจแต่ก็คือ
ครับ อืม
ตั้งแต่สมัย ทวดของทวดของทวดนะครับก็คือ
ครับ
มาจากการถางแล้วก็ แบ่งที่กัน
อืม
ของบรรดาของคนเนี่ยแหละครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้รู้อะไรมาเลยฮะว่า บ้านหลังนี้ เคยเป็นอะไรมาผ่าน
อืม
อะไรมาหรือเป็นที่
ครับ
ที่เคยเป็นอะไรมา
อืม
จนกระทั่งได้ จำความได้โอเคก็มีคุณปู่นะครับมีคุณปู่คุณย่าคุณอา
ครับ อืม
อยู่กันเป็นพี่น้องเป็นหนึ่งครอบครัวใหญ่
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ก็เลยเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าตั้งแต่จำความได้นั่นแหละนะครับก็คือ
อืม
เป็นบ้านไม้ครับบ้านนี้ก็ปัจจุบันก็ยังอยู่แต่ว่าก็มีสภาพทรุดโทรมแต่ว่า
อืม
สมัยแรกๆเนี่ยที่ผมจำได้ก็คุณปู่ ตอนแรกเราไม่รู้ครับ
อืม
มารู้อีกทีก็โตหน่อย
อือฮึ
คุณปู่จะเป็น คนเลี้ยงผีครับ
ครับ
จะเป็นคนที่คอยรักษาโรคแต่ว่าเป็น อยู่ในฝ่ายขาวนะครับอยู่ในฝ่ายขาวความหมายก็คือเรียนวิชามาเพื่อ
อืม
รักษาคน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงูสวัสด์ไม่ว่าจะเป็น
อืมๆ
โรค อะไรนะกวาดยาคอเด็กอะไรพวกนี้นะก็จะเป็นหมอรักษาเขาเรียกว่าหมอบ้านๆ
ครับ อืม
แต่ก็มีวิชา คุณปู่ที่ผมเคยเห็นเนี่ยคือ ตัวท่านเหลือบเงาเหมือนหนังงูเหลือมนะครับ
อืม
เนื่องจากเขาอาบน้ำมัน
ครับ
ร้อนๆเนี่ยแหละครับน้ำมันแล้วก็ราดตัวเอง
อืม
จนผิวหนังไหม้
ครับ
แต่ก็ไม่ได้สุกอะไรนะผมดูแล้วแต่ก็ คือคนมีวิชาเนาะเราก็ว่าไม่ได้แต่ว่า
อืม
ผมก็จะแจ้งอีกทีว่า ตระกูลผมจะเป็น คนมุสลิมคนอิสลาม
อืมครับ
นะครับนี่นะก็ เลยกลายเป็นว่าจะไม่ได้เห็นรอยสักหรือใดๆบนร่างกายเลยมีแต่เนื้อหนังที่ไหม้แล้วก็ดำ
อืม ครับ
เงา นะครับ บ้านหลังนี้ก็คือ ผมไม่เคยน้อยครั้งครับน้อยครั้งแทบจะไม่เคยเลยก็คือพื้นดินจะเปียกตลอดเวลา
อืม
พื้นดินจะเปียกตลอดเวลาแล้วก็
ครับ
บ้านผมเนี่ยไม่สามารถ ขับรถเข้าไปได้
อืม
ก็คือต้องฝากจอดบ้านญาติใช่ไหมครับแล้วก็เดินตามสะพานเข้าไปประมาณสัก100
ครับ
เมตร
อืม
ตีสัก100 เมตรถึงจะถึงตัวบ้าน
ครับ
แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็นึกถึงไม้กระดานแค่2 แผ่น
อืม
น่าจะสักประมาณ50 เซน50 เซนถึง60 เซนไม่ใหญ่มาก
อืม ครับ
แล้วข้างๆก็จะมีป่าจาก อยู่ข้างทางทุกครั้ง ในตอนเดินกลับบ้าน
อืม
เนาะพี่ป๋องนึกภาพออกนะว่าเป็นป่าจากแล้วเดินกลางสะพานไม้มัน
อืม
ฟิลมันโอ้โห
อืม
นะครับนะช่วงเด็กๆก็ยังไม่คิดอะไรครับนะก็ไปโรงเรียนกลับมาบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ปกติเลย
อืม
แต่ก็ หลังจากโตขึ้นสักพักนึงเนี่ย
ครับ
ก็ได้เห็นปู่รักษาคนเรื่อยๆรักษาคนเรื่อยๆ จนได้รู้ว่าโอเคปู่มีวิชาเนาะ
อืม
แล้วก็ เคยเห็นพิธีอยู่พิธีหนึ่งที่บ้านก็คือการฝังหุ่นลงในดิน
อืม ครับ
มีคนมาให้ปู่รักษาครับเขาบอกว่าโดนผีเข้า
อืม
แล้วก็มีหมากพลูหรืออะไรเป็นวิธีเป็นวิชาของปู่เนี่ย
ครับ
ก็เห็นรูป ปั้นเอาปู่เอาดินขึ้นมาปั้นนะครับแล้วก็
อืม
ฝังลงในดินใต้สะพานที่ผมเดินนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่เราก็ไม่คิดอะไรก็คงไม่มีอะไรมั้งตอนนั้นก็น่าจะยัง10 ขวบหรือ
อืม
เกือบ20แล้วล่ะใช่ไหม
อือฮึ
หลังจากพิธีวันนั้นครับมันมีความรู้สึกอยากรู้ อยากติดตาม
อืม
อยากทราบว่าปู่เรา ทำ อะไร
อืม
ตำแหน่งไหน
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยได้ถามคุณพ่อถามนู่นถามนี่ก็โอเค กระจ่างที่ว่าโอเคปู่ มีวิชา
อืม
ปู่เลี้ยงผี
อืม
นะครับแต่ก่อนที่จะรู้เนี่ยก่อนที่จะรู้เรื่องก็ขอย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากเริ่มรู้สึกจะมัธยมปลายแล้วก็เข้าสู่มหาลัยเนี่ยผมก็กลับบ้านเองกลับบ้านคนเดียวแล้วก็กลับบ้านดึกเพราะว่าตั้งแต่รู้สึกปีหนึ่งเนี่ยผมก็ออกทำอัลบั้มแล้วก็เริ่มกลับบ้านดึกเริ่ม
อืม ครับ อืม
ซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ครับ
เริ่มหาผับหาร้านอาหารเล่น
อืม
เริ่มแล้วใช่ไหมฮะกลับบ้านดึกหน่อย ก็มีความรู้สึกแหละครับว่า เอ๊ะทำไมการกลับบ้านของเรามัน ขนมันลุ
อืม
กตลอดเวลาแล้ว ตอนที่จอดรถเนี่ยอยู่ที่บ้านญาติมันไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
แต่ทำไมบ้านเราแท้ๆเนี่ยเดินผ่าน คือตั้งแต่เริ่ม บ้านญาติยังเป็นปูนทางเดินสุดท้ายแล้วก็มาต่อด้วย
อืม ครับ
ไม้กระดานสองแผ่นเนี่ย
อืม
ทำไม ย่างเข้าสู่บริเวณบ้านเราเนี่ย พื้นดินก็เปียกแล้วก็สะพานไม้ก็ ทำไมมันถึงทำให้เราได้รู้สึก
อืม
ขนลุกเย็น
อืม ครับ
แล้วก็การกลับบ้านมันช่างวังเวงเหลือเกิน
อืม
ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ตัวบ้านเนี่ยที่ของคุณปู่ที่อยู่เนี่ยนะครับก็คือเป็นบ้านไม้ทั้งหลังสองชั้นข้างล่างเป็นใต้ถุนบ้านแบบชาวบ้านเลย
อืม ครับ
นะ ก็เริ่มรู้สึกมาตั้งแต่ตอนนู้นนะที่รู้ว่ามีตุ๊กตามีอะไรปู่ทำนู่นทำนี่
อืม
ก็เริ่มรู้สึก แปลกๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะ ทีนี้ มันมาหนักก็ตอนนี้นะครับก็คือเริ่มจากบ้านเองแล้ว มีอยู่ ช่วงหนึ่งที่คุณย่าเสีย
อืม ครับ
หลังจากคุณย่าเสียเนี่ยการกลับบ้าน กับการนั่งเล่นนอนเล่นใต้ถุน มันไม่เหมือนเดิมอีกเลย
อืม
ก็คือ ต่อให้วันไหนไม่มีใครอยู่ ไม้ลั่น
อืม
เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบนครับ
ครับ
โอ้พูดเลยยังขนลุกเลยนะตอนนี้
อืม
ก็คือชาวบ้านจะชอบเนาะว่าวิญญาณอาจจะยังอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือนอนเล่นที่เปลยวนข้างล่างใต้ถุนจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ไม้ลั่นเอียดลั่นเอียด ก็เลยโอเคเริ่มละคุณย่าไม่อยู่คนละ การกลับบ้านก็ยิ่ง ถ้าจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีโอเคคุณย่ามาดูคุณย่ามองดู
อืม
คุณย่าปกป้องเรา
ครับ
โอเคครับโอเคแต่ทำไมมันถึงเย็นเยือกเหลือเกิน ประมาณนั้นนะครับ ตามด้วย นับจากนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ การกลับบ้านก็เริ่มน้อยลงเพราะอาจจะไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็อาจจะอยู่ที่ห้องซ้อมดนตรีอยู่ที่มหาลัย
อืม
หรืออยู่ที่ร้านอาหารเยอะหน่อย
ครับ
นะ ก็ จนมาถึง ช่วงที่คุณปู่ ท่านสิ้น
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือหนักเลยครับทีนี้ก็จะย้อนกลับไปว่า
ครับ
ช่วงนั้นที่ผมได้รู้ว่าโอเค คุณปู่เลี้ยงผี
อืม
นะครับเป็นความเชื่อของชาวมุสลิมเขาเรียกว่ายินชัยตอนใช่ไหมครับพี่ป๋องน่าจะพอคุณชื่อดีเนาะ
อืม ครับ อือฮึ
นะครับคือยินชัยตอนมีทั้งยินดีและยินร้าย
ครับ
นะครับแล้วก็เขาบอกกันว่าโอเคของอิสลามเนี่ยถ้าใครได้โดนเข้าเมื่อไหร่คือออกยากนักแหละ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับผมก็อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่ชาวมุสลิมเนี่ยเชื่อว่า หลัง6 โมงนะครับ ไม่ควรจะออกไปนอกบ้านเพราะอาจจะเจอเรื่องถ้าเป็นชาวพุทธก็คงเป็นลมเพลมพัด
อืม ครับ
ใช่ไหมครับของอิสลามก็จะเป็นเรื่องของยินชัยตอนที่ คอยมาเกาะแล้วก็อาจจะมาแฝงได้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องราวผี
ครับ
ที่ ทุกศาสนามี
อืม
นะครับทุกศาสนามีแล้วก็ หลังจากที่ โอเครู้แล้วว่าคุณปู่ได้เลี้ยงผีเพื่อปกป้องบ้าน
อืม
นะครับเพื่อปกป้องบ้านทีนี้การกลับบ้าน มันไม่ธรรมดาแล้วครับพี่ปอง
ครับ
มันเริ่มมีอะไรที่แบบ โอเค เหมือนมีคนมองผมตลอดเวลาตั้งแต่ก้าวย่างลงรถเลย
อืม
แล้วก็ มีเสียงหมา แล้วก็มีเสียงตะโกนเฮ้ย
อืม
วุ้ย แล้วก็เสียงกรี๊ด ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ ข้อแรก ชุมชนตรงนั้นเป็นมุสลิมที่ส่วนใหญ่
อืม
ไม่มีการเลี้ยงหมาครับ
ครับ
ไม่มีการเลี้ยงหมาสองคือ ดึกดึกเที่ยงคืน ตีหนึ่ง
อืม
ไม่น่าจะมีใครมาส่งเสียงเฮ้ย
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เสียงกรี๊ด ก็เป็นเสียงกรี๊ดสั้นๆ ส
อืมั้
นๆนะครับสั้นๆ แล้วผมก็เลยนึกว่าดึกๆเนี่ยครับสามสัญญาณเนี้ยมันทำให้ผมยิ่งแบบ
อืม
ขนลุก
อืม
ทุกครั้งที่เดินผ่านเข้าบริเวณบ้าน
ครับ
โอเค <coughs> แล้วก็ ตั้งแต่คุณปู่สิ้นไป นะครับก็โอเคสอบถามพ่อครับพ่อครับ สิ่งที่ปู่เลี้ยง ปู่เลี้ยงด้วยอะไรครับ
อืม
คุณพ่อก็ตอบว่า เลี้ยงด้วยคาถา
ครับ
เลี้ยงด้วยคาถาอาคม คนผีของมุสลิมเนี่ยจะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะครับกับพี่ป๋อง
อืม อือฮึ
รู้เรื่องนี้หรือเปล่าเช่นโอเค จะไม่เห็นของไหว้เส้นไหว้
อืม
ใดๆ
ครับ
ของชาวมุสลิมพี่ป๋อง
อืมๆอือฮึ
เห็นด้วยไหม เนาะเพราะว่าถ้าเป็นของชาวพุทธชาวอะไรก็โอเคจะเป็นเรื่องของเครื่องเส้นเครื่องไหว้ เรียกให้ออกมากินถูกไหมครับ
อืม
แต่ของคนมุสลิมเนี่ยจะเลี้ยงด้วยคาถาอาคม
ครับ
แล้วหลังจากคุณปู่สิ้นไปแบบ กระทันหัน ผียังอยู่ครับยินชัยตอนยังอยู่
อืม ครับ
แต่ไม่มีใครสืบทอดวิชาต่อจากปู่
อืม
แม้กระทั่งคุณพ่อและตัวผม
ครับ
แต่ผมมาเริ่มอยากเรียนนะแต่ว่าไม่ทันครับคุณปู่ไปก่อน
อืม ครับ
ก็ไปเปิดเจอตำราเปิดเจออะไรในตู้ของคุณปู่มากมายเลย
อืมๆๆ
แต่ว่ามันไม่ทันแล้ว
ครับ
ต่อให้อ่านออกต่อให้อ่าน ตัวของ กุรอาน
อืม
อ่านออกแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะมีวิชาหรืออะไรที่มากกว่านั้น
ครับ
เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าณปัจจุบันนะครับและณตอนนั้นก็คือเหมือนจะของแรงครับของแรงมากๆก็ ไม่มีใครให้อาหารเขา นะครับ
อืม
แล้วก็มีเสียงมีลมเพลมพัด
ครับ
ต้นจาก เงาดำ
อืม
ตองเงาดำใต้ถุน นะครับแล้วก็ ยิ่งดึกหรือว่ายิ่งกลางวัน
อืม
ไม้ลั่นอร่อยเลยครับ
ครับ
จนคุณอาเนี่ยก็โอเคออกไปสร้างบ้านใหม่ก็คือ ลูกสาวลูกชายของคุณปู่เนี่ย
อืม
ก็ออกไปสร้างบ้านเองเป็นบ้านปูนบ้านอะไรหมดละ บ้านทุกวันนี้นะครับก็ยังถูกยังไม้
อืม
ดานทางเดินก็ยังเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ความน่ากลัวก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
แต่ช่วงที่ผมรู้มาอย่างหนึ่ง คือ ที่ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น กูโบเก่า
อ
หืรือที่เขา
ม ครับ
มา จะว่าถึงขนาดรบกันตรงนี้มันก็ไม่ใช่
อืม
เป็นกูโบเก่าหรือเป็นที่ฝังศพของชาวบ้านเก่า
ครับ
ผมก็เลยคิดว่านี่หรือคือสิ่งที่ดินไม่เคยแห้งเลย
อืม
เปียกตลอดต้นจากขึ้นตลอดแม้กระทั่
ครับ อืมๆๆ
งคลองเนี่ยน้ำแห้งแล้ว
ครับ
ดินก็ยังเปียกอยู่ครับเปียกตลอดปีตลอดชาติ
อืม ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า โอเคเราอยู่ในที่ที่ อะไรวะ
อืม
แล้วใครที่ตามหลังเราวะ
ครับ
ใครที่ทำให้เราได้ขนลุกขนพองกับการกลับบ้านของเราวะ
อืม
แล้วณทุกวันนี้ครับกลับบ้านไป ไม้กระดาน โอเคถ้าเรื่องกัน ว่ากันเรื่องวิทยาศาสตร์
อืม
คงเป็นความเก่า
อืม
แต่ผมก็ได้ยินมาตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งเนี่ยมันล่อไปมันไม่ใช่10
ครับ
ปีแล้วมัน30 ปีแล้ว
อืมอืม
นะครับก็ กลับไปความวังเวงยังเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ว่าจะมาจาก คุณปู่แต่หวังว่าคุณปู่กับคุณย่าคงขึ้นสวรรค์แล้วล่ะ
อืมครับ
นะครับแต่ว่าคงเป็นที่ที่ผมอยู่นั่นแหละนะครับที่คงมีคนอื่นอยู่ด้วยในรอบบริเวณบ้าน
อืม ครับ
คร่าวๆน่าจะพื้นที่ทั้งหมดอาจจะประมาณ2 ไร่
อืมอืมครับ
ถ้ามันเต็มไปด้วยศพทั้งหมดผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าตั้งแต่เด็กผมอยู่กับอะไรมา
อา โอ้โฮ
นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบหัวข้อว่าบ้าน
อืม ครับ
หลอนในการกลับบ้านนี่แหละครับ
เออ เออๆๆๆๆๆอะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้สิปัจจุบันนี้ในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะสถานที่แห่งนี้บ้านหลังนี้ตัวบ้านยังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ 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 ยังอยู่ครับแต่ก็ไม่มีคนอยู่แล้วแต่ก็คุณอาก็ยังทำความสะอาดยังอะไรยังไงอยู่แต่ว่า
อือฮึ ครับ อืม
ด้วยตัวไม้ด้วยตัวความผุพังก็มีให้เห็น
ครับ อืม
เยอะพอสมควร
ครับ
ครับ
อือฮึแสดงว่าตัวบ้านยังอยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่อาศัย
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีขึ้นมาดูแลเช็ดบ้างเช็ดฝุ่นบ้างแต่ว่าไม่มีใครนอนอะไรเงี้ยแต่ก็คุณอาคงไม่ได้กลัวหรอกครับเพราะว่าคงเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าเรื่องของบรรยากาศการเดินเข้าการอะไรเงี้ยก็คือ
อะฮะ ครับ อา ครับ อืม ครับ เออๆ
ตัดเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกครับมา
อือ
ทั้งๆที่มันอยู่ในตัวกรุงเทพนะครับคือมันติดถ้าติดถนนใหญ่นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าหลังจากเดินเข้าประตูมาเนี่ย ติดกันก็จะเป็นโรงงานพลาสติกนะครับก็ไม่ได้
อืม อืม
มีความรู้สึกอะไรเลยแต่ทำไมบ้านเรามันถึงแบบบ้านเราแท้ๆนะเว้ยแต่ทำไมมันขนลุกจังวะ
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นการกลับบ้านผมตั้งแต่วัยรุ่นสมัยนั้นก็คือน้อยลงน้อยลงน้อยลง
เออ ศิษย์พี่ป๋อง
จนได้ย้ายครับ
ถามหน่อยนะครับมีแนวคิดว่าจะ
ครับ
renovate บ้านหรือว่ามีแนวคิดใดไหมครับที่อยากจะเอาคนกลับเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้น่าจะเป็นส่วนของคุณอาแล้วแต่ถ้าถามผมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คงปล่อยให้เป็นอย่างนี้เพราะว่า
อืม
มันเหมือนเป็นบ้านไม้เก่าแล้วอ่ะ
ครับ
จะถามว่าน่าเก็บก็น่าเก็บ
อืม
จะถามว่า คุณปู่ยังอยู่ไหมเป็นที่ของเขาไหมก็ได้
ครับ อืม
จะถามว่า คุณอา ไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วบ้านหลังนี้ก็
อืม
ถ้ารีโนเวทก็คือต้องรื้อทุบทิ้งใหม่เลยครับแล้วก็ทำเป็นบ้านปูน
ครับ เออ
ไม่งั้นไม้มัน
ครับ
ก็ถูกกัดกร่อนเหมือนเดิมครับ
อืมๆ <tsk> ไม่ผมกำลังคิดว่าในมุมหนึ่งสิคือไม่เสียดายกันเหรอนะครับ
ครับ
ไม่เสียดายว่าอดีตที่ผ่านมาบ้านที่มันเคยมีคนอยู่แต่ปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นบ้านร้างไปแล้วมันไม่มีใครอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ด้วยจำนวนพื้นที่แล้วก็ตัวอาคารบ้านผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ ครับ ครับ
เสียดายไหมที่แบบว่าจะทิ้งให้เป็นบ้านร้างแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่จะปล่อยให้บ้านมันผุพังไปตามกาลเวลาหรืออย่างไรนะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม
แล้วคนก็ยังไม่มาอยู่
ก็คิดนะพี่ป๋อง
แล้วจะยังไงกับพื้นที่อืมๆครับ
ใช่ครับก็คิดนะคิดนะ คิดนะแต่ว่ามันคงเป็นนี้เพราะว่าแบ่งส่วนกันของพี่น้องครับพี่น้องของคุณปู่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ คงจะแบ่งเรื่องของมรดกกันแล้วก็ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
ส่วนบ้านผมก็อยู่ติดกันนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้กลับแล้ว
อืม ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าบ้านของคุณปู่นะก็เหมือนกลายเป็น
อืม
บ้านของความทรงจำบ้านของ
ครับ
การเดินผ่านแค่ช่วงกลางวันกลางคืนก็
อืม
ไอ้นู่นไอ้นี่ตกเองบางครั้งผมกลับไปเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยครับยัง
ครับ อืม
แม้กระทั่งกลางวันเนี่ยครับ
ครับ
หนึ่งคือไม้ลั่นสองคือเห็นเงาแปลกๆที่กอจากประจำแล้วก็เห็น
อืม อืม ครับ
ของตกไอ้เรื่องของตกเนี่ยแม้กระทั่งณทุกวันนี้ผมทำรายการผีคือ
อืม ครับ อืม
อยากให้ผู้ฟังเนาะก็น่าจะเชื่อมันมีหลายอย่างแม้กระทั่งของต่างประเทศใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องตั้งกล้องไว้แล้ว
ครับ
ของตกเองของขยับเอง
อืมๆ ครับ
คือผมเชื่อว่ามันมีจริงครับและทุกศาสนาด้วย
อืมๆเออ
ใช่ไหมครับนะก็ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้ผมยิ่งตอกย้ำว่าเอ้ยไอการทำรายการนะตั้งแต่เราดูพี่ป๋องมาตั้งแต่แรก
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยมันคือเรื่องจริงอะแทบจะ 100%
อืม
จนผมได้ตอนนี้ก็ได้มาทำรายการตัวเอง
ครับ
ชื่อรายการไร้สาระนะครับก็
อืม
ไอเรื่องของตกไอเรื่องของขยับนี่มันคือเรื่องที่แบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรือ
อืม
นั่นแหละครับ
ครับ
ก็
อืม
จัดหนักเลยครับผม
ศิษย์ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เดี๋ยวพูดถึงลักษณะบ้านที่พี่ป๋องเคลียร์อีกสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้คือมันเป็นบ้าน2ชั้น
ครับสองชั้นครับ
ข้างล่างนี่คือ
ใต้ถุน
ข้างล่างเรียกว่าใต้ถุนเนาะนะครับ
แล้วก็จะมีไม้ก็จะเป็นทางเดินไม้เหมือนกัน
อะฮะ ครับ
มีทางเดินไม้มีทางเดินปูนแล้วก็
อืม
คือไม่ได้ย่ำกับดินไม่ได้ย่ำกับดินโดยปริยายจะมีบางส่วน
ครับ อ๋อ
ประมาณ200-300 ตารางที่เป็นแผ่นไม้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าดินมันไม่แห้งเลยพี่ป๋องมันไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ครับ เสร็จ อืม ครับ
นั่นแหละครับก็เลยแม้แต่ใต้ถุนก็ยังต้องมีแผ่นไม้วาง
เออ
นั่นแหละครับ
แสดงว่าเป็นบ้านยกพื้นสูง
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างล่างทำอะไรไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าข้างบนคือตัวที่พักอาศัยข้างบนแสดงว่าต้องขึ้นบันไดเดินบันไดขึ้นไปคราวนี้พอเดินบันไดขึ้นไปแล้วตัวบ้านที่เป็นชั้น2อะครับ
ข้างล่างทำอะไรไม่ได้ครับ ตัวที่พักใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ตัวบ้านเนี่ยมันถูกแบ่งซอยออกเป็นห้องนอน
ใช่ครับ
ห้องพักกี่ห้องอย่างไรอะครับ
ห้องนอนห้องครัว
อืม
ห้องนอ
ครับ
นก็ประมาณสองห้องครับสองห้องห้องครัวหนึ่งแล้วก็เป็นโถงใหญ่เลย
อืม ครับ
โถงใหญ่แล้วก็ไอ้โถงใหญ่นั่นแหละก็คุณปู่ก็นอนด้วยกลางมุ้งนอน
อืม ครับ
อะไรสมัยนู้นครับ
อ๋อ
แล้ว ก็ มันดังเหมือนท่านอยู่อะ
ครับ
ณปัจจุบันที่ผมกลับไปนะไปนอนเล่นไปเดินเล่นผมจะชอบเดินเล่นรื้อความทรงจำบางครั้งที่กลับบ้านเนี้ย
อืมๆๆ ครับ อืม
ก็ยังได้ยินทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ครับจะว่าลมก็ไม่ใช่เพราะว่า
เออ
มันล้อมรอบด้วยต้นจาก
ครับ
แล้วลมมันจะพัดบ้านขนาดนั้นเลยหรือ
อื
ก็ยังเหมือนมีเสียงคนเดินเอียด
ม
เอียดเงี้ยเอ๊ะหรือว่าคุณปู่จะ
อืมๆครับ
มาหาเรา เพราะว่ารู้ว่าเรากลับบ้านหรือเปล่า
อืมๆ
ส่วนต้นจากนี่ผมก็จ้องครับจ้องผมเป็นคนชอบจ้อง
ครับ อืม
จ้องจ้องจนเจอจ้องจนจ้องจ้องจ้อง
ครับ
เอ๊ะทำไม สายตาคู่นั้นตั้งแต่สมัย10 ปี
เออ
5 ปี
ครับ
มันยังดูอยู่
ครับ
แล้วทำไมไม่ไปไหนสักทีเหมือนที่เขาบอกว่าโอเคของอิสลามของแรง
อืม ครับ
แล้วเขาไม่ไปไหนด้วย
เออ
เหมือนเขามีหน้าที่เฝ้าบ้านอ่ะ
ครับ
มีหน้าที่เฝ้าบ้านแม้กระทั่งไม่มีใครให้ดูอาเขาไม่มีใครให้
อืม
คาถาเขาเขาก็ยังอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ ศิษย์ครับถ้าอย่างงั้นในเมื่อศิษย์ทำรายการผี
ครับ ครับ
เคยมีไอเดียว่าอยากจะไปลองของท้าพิสูจน์ในปัจจุบันนะครับเพราะเราก็ทำรายการผีอยู่แล้วนะครับเคยมีแบบเฮ้ยอยากจะไป
ครับ ครับ
ลองของ
ครับ
ท้าทายแล้วก็
ครับ
ในสักคืนใดคืนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตัวศิษย์ไปชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงไปแล้วก็ลองเข้าไปทำภารกิจทำ
ครับ ครับ
กิจเขาเรียกว่าไปทำวิธีการเห็นผีสมมุติ
ครับ
นะครับเคยได้ลองทำหรือยังครับ
จริงๆเคยครับ
ครับ
เคย จะว่าไปก็แทบจะทุกวันเลยนะครับพี่ป๋อง
อืม ครับอืม
แต่ก็ หนักๆสุดเนี่ยที่ยังไม่เคย
อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องของการนอนค้างคืนในที่ที่เราไปสำรวจนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ
นะครับก็อยากจะตั้งกล้องอยากจะให้รู้เหมือนกันว่า
อืม เออ
แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยเลย
ครับ
คือทั้งคืนเลยครับใครดูก็จะขอบคุณมากแต่ใครง่วงก็นอนแต่ว่ามันก็
เออ ครับ
สามารถเป็นหลักฐานได้ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเร็วๆนี้ก็กำลังจะทำกันอยู่ครับกับพี่เอิญไฟเดย์
เนาะ เออ ครับ
นะครับก็คือจะเลี้ยงโต๊ะจีนผีครับในที่ที่หนึ่งแถวแถวบ้านผมนี่แหละ
อืม ครับ อืม
เลี้ยงโต๊ะจีนผีก็มีเรื่องของผีที่ถูกฆาตกรรมมีเรื่องของผู้หญิงที่ถูกล่อลวงมาข่มขืนแล้วฆ่า
ครับ เออ ครับ
ก็เลยว่าจะจัดกันก็คือ
อืม
ถ่ายทอดสดประมาณ 2-3 รายการพร้อมกัน
ครับ เออๆๆครับ
ในต่างมุม ต่างมุมแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้เลยครับ
อืม
ไม่มีใครอยู่ไม่มีทีมงานไม่มีอะไรคือไลฟ์สดเลยครับนะก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ อืมๆๆครับ
คนจะเห็นอะไรก็จะได้เห็นทุกมุม3 รายการเลยครับ
เออๆๆๆนะครับ
นั่นแหละครับ
ทำเมื่อไรบอกพี่ด้วยทำเมื่อไรแจ้งหน่อย
ครับผมได้ครับ
นะครับเผื่อพี่จะขอไปร่วมด้วย
ได้เลยครับพี่บอง
นะครับ
อุ้ยดีใจพี่ป๋องได้ครับยินดีครับ
เออ นะ ลองดูนะ
ได้ครับได้ครับ
เริ่มเมื่อไหร่ ทำเมื่อไหร่นะ แจ้งมา
เร็วๆนี้แน่นอนพี่ป๋องเพราะว่า
แจ้งมา คือเราอยากรู้เหมือนกันไงว่า
มีเหตุ ครับ
ถ้าไปตั้งกล้อง หรือลองไปนอนค้างดูไม่แน่
ครับ ครับ
แล้วก็ระหว่างตั้งกล้อง
ครับ
ถ้าเป็นการขยับของของเนี่ย มันจะมีศัพท์หนึ่งเรียกว่าเป็น
ครับ
Poltergeist เนอะนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มันจะขยับขึ้นขยับลง
ครับใช่ครับ
มีการเคลื่อนไหวอย่างไรเนอะนะครับน่าจะลองดู
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าลองเมื่อไหร่อย่างไรก็ส่งข่าวส่งสารบอกหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับพี่ป๋องเร็วๆนี้แน่นอนครับผมจ้ะ
เออ นะ นะ ไม่เจอพี่ฝากไว้ที่พี่รถพี่เอ็มก็ได้ครับ
ได้ครับยินดีเลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ให้โอกาสได้มา
นะ ครับ
เล่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ยินดีนะครับคิดถึงพี่ป๋องด้วยครับคิดถึงทีมงานด้วยครับ
อืม ครับ โอ้โฮ ขอบพระคุณมาก คำถามสุดท้ายก่อนวางหูครับ
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องยิน เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของยินที่มีทั้งยินดี
ครับ
ยินไม่ดี ยินขาวยินดำ
ครับ ครับ
ลักษณะของเขาอะครับ ถ้าพูดถึงว่า เป็นผีไทยเนาะศิษย์นะครับผีไทยเราก็จะบอก
ครับ
ผีไทยจะมี ผีกระสือ ผีปอบผีเปรตลักษณะเป็นอย่างงั้นอย่างงี้
อ่า ครับ
แล้วยินเองล่ะครับ เขามีลักษณะอะไรที่สามารถจะระบุนะครับ ลักษณะของเขาเป็นรูปธรรมได้ไหมครับ
เนี่ยตอนที่พี่ป๋องพูดคำว่ายินซ้ำผมอยู่ดีๆขนลุกเฉยเลยครับ
ครับ อืม ๆ
แล้วตอนนี้คือนึกถึงกอจากที่บ้านแล้วอยู่ดีๆมันขนลุกสู้เลยครับ
ครับ เออ
ยินของชาวมุสลิม
ครับ
มันเท่าที่ผมรู้เนี่ย หนึ่งโอเคเขาจะสอนว่าไม่ให้งมงายอะไรเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
กับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะมาเป็นเสียงแล้วก็เป็นเงาดำ
อืม ครับ
รูปลักษณ์ ไม่เป็นตัวตนครับ
อืม
รูปลักษณ์ไม่เป็นตัวตน
ครับ
เป็นหนึ่ง ของขยับสองเงาดำ
อืม
สามคือกลิ่นธูปกลิ่นธูปหอมครับ
ครับ อืม
กลิ่นธูปหอมกลิ่นธูปหอมแล้วก็ไม่เคยได้กลิ่นเหมือนซากศพ
ครับ อืม
ผมเคยนะครับเพราะ
ครับ
ว่าช่วงที่ผมทำบุญเยอะๆทำบุญทั้งบริจาคโลงศพคือตัวผมจะบอกว่าผมเป็นลูกครึ่ง
อืม
นะครับมีเป็นลูกครึ่งเยอรมันด้วยผสมด้วย
ครับ อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนคนที่อยู่ก้ำกึ่งระหว่างคนที่ ปฏิบัติ
อืม
อาจจะใช้คำว่าไม่ค่อยเต็มที่แต่ก็เป็นครึ่งที
ครับ อืม
นี้มันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็โอเค แล้วพอตอนนี้ผมก็เป็นกู้ภัยใช่ไหมครับ
อืม
การบริจาคโลงศพเนี่ยมันก็ช่วยทั้งแม้กระทั่งอิสลามยังไงก็ต้องการโลง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าการบริจาคโลงศพการไปล้างป่าช้า
อืม
การไปเอาบริจาคให้กับชุมชนอิสลามอะไรเงี้ย
ครับ
มันครอบคลุมหมด สิ่งที่ผมได้กลิ่นมันก็คือแบบ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะได้เป็นกลิ่นธูปหอม
อืม
กลิ่นศพที่ไปเก็บมากลิ่นที่เน่าเงี้ยบางครั้ง
ครับ
น้อยครั้งที่จะมา
อืมอืม
แต่ทุกครั้งที่ได้กลิ่นนะก็คือโอเคคงมาเอาบุญจากเรา
ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าถ้าของอิสลามเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่เคยเห็นเป็นตัวครับแต่
อืม
การเข้าสิง ล่าสุด
ครับ
ที่สุเหร่าที่ผม อยู่แถวๆนั้นนะครับ
อืมครับ
ก็เห็นเขาบอกว่าเคยมีรายการไปถ่ายแต่ผมไม่แน่ใจว่ารายการอะไร
อืมๆครับ
ไปถ่ายที่โรงเรียนอิสลามของที่อยู่ติดกับสุเหร่าเลย
อืม
แล้วก็ ไปท้ามั้งไปท้าหรืออะไรสักอย่างไม่รู้
ครับ อืม
แล้วก็ ผีเข้าครับ
อืม
ผีเข้าทีมงาน
ครับ
แล้วเราเอาไม่ออก
อืม
แล้วเอาไม่ออกแล้วผมไม่แน่ใจว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาทำยังไงหรือว่าขึ้นรถกลับไปเลยผมไม่รู้นะ
ครับ อืมๆ
อีกทีเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย มาเข้าเด็กที่โรงเรียนถึง7 คน
อืม
อันนี้ก็คือประธานชุมชนเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ อืมๆๆ
ส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็มันจะกลายเป็นรู้สึกจะ เกี่ยวกับเรื่องของการแฝง
ครับ
มากกวาที่เราจะเห็นเป็น
อื่ ม ครับ
โครงสร้างเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับ
อืมแสดงว่านอกจากแฝง ยินสามารถจะจำแลงแปลงร่างหรือว่าจำแลงกาย
เนี่ยขนลุกอีกแล้ว
อ๋อเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์
เนี่ยขนลุกอีกแล้ว เป็นสัตว์
อะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยที่ป๋องพูดมามันเนี่ยก็ลืมเล่าไปว่า
เออ ครับ อืม
ไอเนี่ยไอสิ่งที่ผมได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงหมา
ครับ อืม
เสียงผู้ชายผู้หญิง
ครับ
โอเคถ้าคิดในทางบวกคือเขามาปกป้องเรา
อืม ครับ
ว่าเอ๊ะ มึงแปลกหน้าหรือเปล่ามึงเดินเข้ามา
เออ
ทำเสียงซะหน่อยมึงเป็นโจรมั้ยเนี่ย
ครับ
ถ้าโจรอาจโจรได้ยินเสียงหมาคงอาจจะเตลิดถูกไหมครับแต่นี่มันคือบ้านเราผมก็เดินท่งๆเข้าไปในบ้านก็แค่นั้นเองก็ผ่านไปได้
อืมครับ เออ ครับ
แล้วก็ถ้าเรื่องของคิดในแง่ลบก็โอเคก็ผีแหละสบายใจได้
อืม อืมๆ อื
นั่นแหละครับ
ม อานะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะที่วันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับศิษย์โมทีฟคุณผู้ฟังขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับพี่ปองจะมีอะไรแจ้งไปขอบคุณผู้ฟังทุกคนขอบคุณพี่ปองขอบคุณเดอะช็อคครับ
ขอบพระคุณครับศิษย์ขอบพระคุณคัรับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ